เราจะเริ่มสุดยอด 10 อันดับของเราด้วยเครื่องบินลำเล็กที่สุดในโลก The Star Bumblebee มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำสถิติโลก และเพื่อให้ได้ชื่อนี้โดยเฉพาะ ระยะของปลายปีกด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งนั้นน้อยกว่าความสูงเฉลี่ยของคนเสียอีก และความยาวของเครื่องก็พอๆกับรถซีดานปกติด้วย แต่เจ้าเครื่องบินลำจิ๋วนี่จะทำให้คุณประหลาดใจ ความเร็วสูงสุดของมันเทียบเท่ากับรถซุปเปอร์คาร์ที่ 305 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่อย่างไรก็ตาม มันก็เคยได้เหินฟ้าแค่ไม่กี่ครั้ง แถมมันยังต้องขอลงจอดฉุกเฉินด้วย แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ และเครื่องบินก็ถูกกู้มาได้ ก่อนที่จะถูกมอบให้นักสะสมรายหนึ่ง ค่าใช้จ่ายในการผลิต Star Bumblebee ลำหนึ่งอยู่ที่ราวๆ 10,000 ดอลลาร์ ดังนั้นมันก็คือรถซีดานธรรมดาในหมู่เครื่องบินดีๆนี่เอง แต่เพียงแค่มันเป็นเครื่องบินโดยสารที่รองรับคนได้เพียงคนเดียว เครื่องบินลำถัดมาก็คือ Cessna 172 ซึ่งเป็นเครื่องบินที่ทำลายสถิติด้วย แต่ไม่ใช่เพราะขนาดของมัน แต่เป็นจากจำนวนที่ถูกผลิตขึ้น ในปัจจุบันนั้นนับได้ถึง 45,000 ลำ และมันก็ถูกผลิตมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ปี 1956 ในเรื่องของขนาด ความยาวของมันอาจจะเทียบเท่ารถลีมูซีน และความยาวของปีกด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งนั้นน้อยกว่ารถโรงเรียนซะอีก แต่มันก็สามารถบรรจุคนได้น้อยกว่ามาก มีแค่นักบินกับผู้โดยสารอีก 3 คนเท่านั้น ในปี 1959 เครื่องบินลำนี้สร้างสถิติโลกในระยะเวลาการเติมน้ำมันขณะที่บินอยู่ นักบิน 2 คนได้นำเครื่องขึ้นบินจากสนามบินลาสเวกัส และกลับมาลงจอดที่นั่นในระยะเวลา 64 วัน 22 ชั่วโมง และ 19 นาที หากไม่มีการเติมน้ำมัน เครื่องเซสนารุ่นล่าสุดสามารถบินได้ 1,287 กิโลเมตร ซึ่งเป็นระยะทางจากซานฟรานซิสโกไปยังลาสเวกัสและกลับมาอีกรอบ เราไปต่อกันที่เครื่องบินที่ใหญ่กว่าและมีพลังมากกว่า นั่นคือ Embraer Legacy 600 มันยาวกว่าขบวนรถไฟใต้ดินเล็กน้อย แต่สบายกว่ามาก ในเรื่องหน้าตา มันเป็นเครื่องบินส่วนตัวราคา 25 ล้านดอลลาร์ แต่ถ้าอยากเป็นเจ้าของสักลำ ก็เตรียมตัวจ่ายเงินเพิ่มปีละ 500,000 ถึง 1 ล้านดอลลาร์ไว้เลย มันเป็นค่าซ่อมบำรุงเครื่องน่ะ คราวนี้มาถึงเครื่องบินที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนวาฬเบลูก้า ซึ่งจริงๆแล้วก็คือชื่อมันนั่นเอง Airbus A300 600 ST Beluga มันออกแบบมาเพื่อขนส่งชิ้นส่วนเครื่องบินและขนส่งสินค้า และมันยังขนส่งกระสวยอวกาศด้วย ดูๆไปก็เหมือนเครื่องบินแม่กำลังแบกลูกน้อย เบลูก้าคือลำที่ขนส่งโมดูลโคลัมบัสให้กับสถานีอวกาศนานาชาติ มันยาวพอๆกับสนามเบสบอล2สนาม และมีระยะห่างของ2ปีกเกือบเท่ากัน พื้นที่โกดังนั้นใหญ่มาก จนสามารถใส่ตัวถังของเครื่องบินอีกลำเข้าไปได้ แต่ที่น่าอัศจรรย์คือ มันต้องใช้คนเพียงแค่2คนเพื่อขับเครื่องบินลำยักษ์ขนาดนี้ แต่ถึงจะมีห้องเก็บสินค้าขนาดใหญ่โต เบลูก้าก็รับน้ำหนักได้เพียงแค่ 47 ตันเท่านั้น หรือฮิปโปแค่ 30 ตัว หรืออะไรก็ตามที่อยากจะใส่เข้าไป <laughs> ส่วนราคาของมันนั้นอยู่ที่ 180 ล้านยูโร หรือก็คือเกือบเท่าฝูงบินเซสนาเกือบ 600 ลำ Boeing 787 Dreamliner มันคือหนึ่งในเครื่องบินที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดในโลก และได้รับการบันทึกสถิติว่าบินได้ยาวนานที่สุดโดยไม่มีการเติมน้ำมันเลย ในเดือนมีนาคม 2020 มันได้บินจากปาเปเอเตไปถึงปารีส มันบินได้โดยไม่ต้องลงจอดเกือบ 16 ชั่วโมง ครอบคลุมระยะทางกว่า 15,715 กิโลเมตร คิดดูแล้วเป็นระยะทางจากนิวยอร์กไปลอสแอนเจลิสแบบคูณ 4 เลย ราคาของพี่เบิ้มลำนี้อยู่ที่ประมาณ 300 ล้านดอลลาร์ เปรียบเทียบแล้วก็เป็นรถที่แพงที่สุดอย่างโรลส์รอยซ์ 30 คัน หรือตั๋วหนัง 30 ล้านใบ Hughes H4 Hercules ที่จริงแล้วมันคือเรือบินดีๆนี่เอง และมันก็ทำมาจากไม้ มันคือเรือบินที่ใหญ่ที่สุดที่เคยสร้างมา และมีระยะจากปีกหนึ่งไปอีกปีกหนึ่งยาวถึง 98 เมตร การจะทำให้มันลอยขึ้นไปในอากาศได้ จะต้องใช้เครื่องยนต์ขับเคลื่อน 8 ตัว ตัวละ 3,000 แรงม้า และแม้ว่ายักษ์ลอยน้ำนี้จะสร้างขึ้นในปี 1947 แต่มันบรรทุกสินค้าได้มากกว่า Airbus Beluga ที่หน้าตาทันสมัยซะอีก Hercules สามารถยกน้ำหนักได้ 59 ตัน นั่นคือน้ำหนักของรถถังสมัยนี้ หรือราวๆรถ SUV 30 คัน แต่แรกเริ่มเดิมทีมันสร้างขึ้นเพื่อบรรทุกคนราวๆ 750 คนในครั้งเดียว แต่น้ำหนักที่มากที่สุดที่มันบรรทุกได้ และความเร็วสูงสุดของมันก็ยังคงเป็นปริศนา เพราะในชีวิตนี้มันได้บินแค่ครั้งเดียวเท่านั้น มันบินสูงขึ้นไปถึง 20 เมตร และบินไปได้ไกลแค่ 1.9 กิโลเมตร เหนืออ่าวลอสแอนเจลิสเอง แต่ถึงกระนั้น วิศวกรฮาวเวิร์ด ฮิวจ์ก็เก็บเจ้ายักษ์ตัวนี้ไว้ในสภาพที่ยังใช้งานได้มาเกือบ 30 ปีแล้ว โดยเขาจะต้องใช้เงินราว 1 ล้านดอลลาร์ต่อปี Airbus A380 นี่คือเครื่องบินบรรทุกผู้โดยสารที่ใหญ่มหึมาที่สุดในโลก มันมี 2 ชั้น และรองรับผู้โดยสารได้ประมาณ 850 คน ผมว่ามันเหมือนการขนส่งประชากรในหมู่บ้านเล็กๆขึ้นเครื่องรวดเดียวเลยล่ะ การจะขนส่งผู้โดยสารได้มากขนาดนี้ ขนาดของมันต้องน่าประทับใจ ความยาวของมันเกือบเท่าสนามฟุตบอล เช่นเดียวกับความยาวของทั้งสองปีก แถมมันยังมีความสูงมากกว่าตึก 7 ชั้นซะอีก นอกจากนี้ Airbus สามารถเดินทางได้ยาวนานอย่างน่าเหลือเชื่อโดยไม่ต้องเติมน้ำมันเลย มันสามารถขึ้นบินจากไอซ์แลนด์และลงจอดที่ขอบอเมริกาใต้ได้เลยล่ะ ข้อเสียอย่างเดียวของมันก็คือ ราคา โดยราคาของมันอยู่ที่ 445 ล้านดอลลาร์ เงินจำนวนนี้สามารถซื้อเกาะส่วนตัวที่เกาะบริติชเวอร์จินได้ถึง 4 เกาะ เจ้าชายซาอุดิอาระเบียเคยซื้ออยู่ลำหนึ่งและแปลงให้เป็นเครื่องบินส่วนพระองค์ ว้าว ทำให้มันยิ่งดูเหมือนคฤหาสน์สุดหรูหรือโรงแรมขนาดย่อมๆ แถมมันยังได้กลายเป็นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่ใหญ่และแพงที่สุดในโลก โดยราคาของมันนั้นอยู่ที่ราวๆ 500 ล้านดอลลาร์ อ๋อ ลืมบอกไปว่าแค่จะนำเครื่องขึ้น เจ้ายักษ์ลำนี้จะต้องใช้รันเวย์ที่ยาวเกือบ 3,000 เมตร ดังนั้นไม่ใช่ทุกสนามบินที่จะรองรับเครื่อง Airbus A380 ได้ Scale Composite Model 351 Stratolon เป็นชื่อเครื่องบินที่ไม่คุ้นหูเท่าไหร่ ชื่อก็ว่าแปลกแล้ว แต่หน้าตายังพิลึกกว่าอีก <laughs> เครื่องบินลำนี้ได้ชื่อว่ามีระยะจากปีกหนึ่งไปอีกปีกหนึ่งยาวที่สุดในประวัติศาสตร์การบินเลยทีเดียว โดยความยาวที่ว่านั้นคือ 117 เมตร มันมีความยาวมากกว่าสนามฟุตบอลที่บวกรถลีมูซีนเข้าไปด้วยเลยล่ะ นักบิน นักบินผู้ช่วย และวิศวกรเครื่องบินจะอยู่ในห้องนักบินทางด้านขวา ส่วนห้องนักบินทางด้านซ้ายจะใช้เป็นโกดังเก็บของ เครื่องยนต์ 6 ตัวที่ทรงพลังช่วยให้มันทะยานขึ้นฟ้าได้ และรางล้อ 8 รางพร้อมล้อ 28 ล้อก็เป็นสิ่งที่ช่วยให้มันสามารถลงจอดได้ เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ปล่อยจรวดเปกาซัส แต่ตอนนี้มันกำลังจะเปลี่ยนมาเป็นเที่ยวบินที่มีความเร็วยิ่งยวดเหนือเสียง ก็นะ ไม่ว่าจะเพื่อวัตถุประสงค์อะไร นักบินก็จะต้องระวังหน่อย เพราะจนถึงตอนนี้ ทั้งโลกมี Stratolon Model 351 เพียงแค่ลำเดียวเท่านั้น จัมโบ้เจ็ตหรือ Boeing 747 ที่เรารู้จักกันดี นี่คือเครื่องบิน 2 ชั้นที่บินระยะทางไกลลำแรกของโลก มันได้ชื่อว่าหนักที่สุด และมีพื้นที่ภายในมากที่สุดมานาน 36 ปี จนกระทั่ง Airbus A380 ถือกำเนิดขึ้น ความยาวจากปีกหนึ่งไปอีกปีกหนึ่งของมันยาวกว่าสนามฮอกกี้ และความยาวของมันอยู่ที่ 76 เมตร ซึ่งมันสูงเท่ากับความสูงของยีราฟ 15 ตัวเลยล่ะ เครื่องบินรุ่นนี้ทำสถิติบรรจุผู้โดยสารมากที่สุดในเที่ยวบินเดียว ระหว่างปฏิบัติการกู้ชีพในเอธิโอเปีย มีคนได้โดยสารเครื่อง 747 ลำนี้ถึง 1,086 คนเลยล่ะ เครื่องบินรุ่นนี้ยังรองรับประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา หรือสตรีหมายเลขหนึ่งของเขา ในกรณีแบบนี้มันจะได้รับภารกิจว่าเป็นเครื่องบิน Air Force One หรือ Air Force One Foxtrot และเครื่องบินรุ่นนี้ที่ใช้ขนส่งสินค้า เอาไว้สำหรับขนส่งกระสวยอวกาศจากลานบินไปยังจุดปล่อยกระสวย ซึ่งอยู่ที่แหลมคานาเวอรัล อันโตนอฟ AN 225 มาริยาเป็นเครื่องบินที่หนักที่สุดเท่าที่เคยผลิตขึ้น และยังมีระยะจากปีกหนึ่งไปอีกปีกหนึ่งที่กว้างที่สุดในบรรดาเครื่องบินหน่วยปฏิบัติการ ระยะระหว่างปลายปีกทั้งสองนั้น ยาวเท่ากับสนามฟุตบอล และความยาวของตัวเครื่องนั้นอยู่ที่ 83 เมตร มันเหมือนกับรถโรงเรียน 6 คันต่อกันเลยทีเดียว แน่นอนว่ามันคือเครื่องบินยกน้ำหนักดีๆนี่เอง ในปี 2009 อันโตนอฟได้ถูกบันทึกลงในกินเนสบุ๊กเนื่องจากมันได้ยกสินค้าโกดังเดี่ยว ที่หนักที่สุดในประวัติศาสตร์การบิน ซึ่งหนักถึง 187 ตัน นั่นเหมือนน้ำหนักของเครื่องบินที่เล็กที่สุดในโลก อย่าง Star Bumblebee ถึง 1,000 ลำ หรือ Boeing 737 ถึง 4 ลำ แต่สถิติสุดยอดสำหรับการยกของของอันโตนอฟก็คือ 253 ตัน นี่คือน้ำหนักครึ่งหนึ่งของตึกที่สูงที่สุดในโลกอย่างตึกเบิร์จคาลิฟาเลยนะ ก็นะ เครื่องบินรุ่นนี้มีสถิติที่ยาวเหยียด ตั้งแต่ขึ้นบินครั้งแรก AN 225 ก็ทำสถิติโลกไปแล้ว 240 รายการ ถือว่าโดดเด่นมากในวงการการบิน และเป็นสถิติที่หาใครเทียบไม่ได้ด้วย ส่วนอันนี้ก็ไม่เชิงเป็นเครื่องบินสักเท่าไหร่ แต่ผมก็ต้องขอมาใส่ในการจัดอันดับด้วยนะ นั่นก็คือ Caspian Sea Monster มันคือยานรบผิวน้ำรุ่นทดลอง นั่นหมายความว่ามันจะใช้แรงอากาศที่สะท้อนจากผิวโลกหรือผิวน้ำเพื่อให้ลอยอยู่ในอากาศได้ โดยหลักการแล้วมันคือเรือ เพราะมันบินได้ที่ความสูงไม่กี่เมตร แต่มันก็มีหน้าตาเหมือนเครื่องบินครึ่งบกครึ่งน้ำ แต่มันขับได้เฉพาะนักบินจำนวนหนึ่งเท่านั้นนะ ผมว่าระบบมันคงซับซ้อนน่าดูเลย ว่าไหม มันได้ชื่อว่าเป็นเครื่องบินที่หนักที่สุดในโลกมาเป็นเวลานาน โดยเครื่องเปล่าหนักถึง 240 ตัน นั่นมันน้ำหนักของช้าง 60 เชือกเลยล่ะ และมันต้องใช้เครื่องยนต์ถึง 10 ตัวเพื่อทำให้มันลอยขึ้นไปในอากาศ โดยแต่ละข้างจะใช้ 5 ตัว แต่มันก็ยังมีความเร็วมากพอที่จะบินจากนิวยอร์กไปวอชิงตันในเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น